มาแล้วครับพ่อยอด คราวนี้ก็จะเป็น แพ็คคู่นะครับ Isuzu Rocky หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สำหรับงานรับจ็อบ จากทีมงานนอพานิพาทั้งคู่นะครับหกล้อ มา รับจ็อบช่วยงาน วิ่งดิน นะครับทอยเทดีดนาใกล้ๆรัศมีไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร กับทีมงานเสียเดช เด็ดทุกรวงครับชื่อทีม แค่ชื่อทีมก็กินขาดแล้ว เด็ดทุกรวง น่าจะเป็นรวงข้าวที่สกัดออกมาเป็น สาร วิตามินนะครับ พอยอดจวดพอยอดจวด ไปครับ อยู่กันที่บ้านตะเคาะตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วิ่งกันชิวเลย เที่ยวแรกของพ่อยอดครับออกไป เนี่ยที่เท อยู่ข้างหน้านะครับ ร้อยเมตรนะจากจุดนี้ไปร้อยเมตร ซึ่ง ที่ขุดนั้นก็จะเป็นการขุดคลอง โดยรถขุด รุ่นเล็ก ซูมิโตโม่เจ็ดสิบห้า ขุดคลองรอบนาครับ ดินขุดง่ายๆครับ ไปเรื่อยๆ ความลึกนี่ก็ประมาณ เมตรกว่าๆครับ เมตรกว่าๆเลยเมตรห้าสิบไม่ขาดครับ นี่รีดลงสวยๆรีดลง รีดเนียนๆครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ระดับสื่อแปะเรียกอาจารย์เลยในรุ่นนี้ พอยอดมาจอดรอแล้ว ระยะทางร้อยเมตรแน่นอนว่าหกล้อได้จอดรอแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ นี่จะเต็มแล้ว ส่งสัญญาณครับ ปล่อยตัว กับแมนของเราท็อฟฟี่สุดหล่อ
ไม่ได้ขับครับวันนี้ได้แจกตั๋ว
คนโปอยู่ไหนคนโป <laughs> เคลียร์ขยะก่อนครับ โอ้ต้นไม้ต้นไม้เสียเดช เคลียร์ต้นไม้ก่อน อ้าวไปไหน ขยับไปตรงไหนอีกเนี่ย ลากไม้ไปด้วย เอ้า น่าจะไปขุด อ่า ต่อไปฝั่งนู้นครับ ไป ตามไปฝั่งนู้น เล่นกับกอไผ่นะครับ ซึ่งก็ล่วงหน้ามา เคลียร์ลิงก์ นี่ โค่นกอไผ่เป็นกอใหญ่ๆและใหญ่กว่ารถอีก ไม่ธรรมดานะครับ ใจเกินร้อยนะนะลายนี้เสียเดช ขอย้ำว่ายังโสดนะครับ ยังไม่มีเมียยังไม่มีครอบครัว ตอนนี้กำลังหาอยู่ หาคนมาช่วยใช้ตังค์ครับ แกหาตังค์ทุกวันแล้ว ไม่มี รายจ่ายนะ มีแต่รายรับ รถเกี่ยวคูโบต้าก็สองคัน แบคโคเล็กคันหนึ่ง หกล้ออีก คันหนึ่งล่าสุดรับเข้ามาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับเป็นสองแล้ว
เดี๋ยวคันหนึ่ง คันหนึ่งก่อนได้ไหม
ไม่ธรรมดาครับ คนนี้
หาเมียให้เราแน่
วัยเพียง สามสิบสี่ปีเท่านั้น
สามสิบสี่ปีรุ่นตี๋เล็ก
รุ่นเดียวกันกับผมเลยนะครับ
สมัครได้เด้อผู้ใดอยากเป็นลูกสะใภ้ แม่ยา
สมัครได้บ่
สมัครได้กับเพิ่นหาเมียอยู่ตอนนี้ แต่ว่า อันนี้เพิ่นนะสเปคเพิ่นสาวคู่ผู้ใดหูว่าเป็นสาวคู่โสดเปล่ามาสมัคร
อ่าแกชอบสาวครู ใครที่คุณสมบัตินะครับ เป็นครูจะเป็นครูอะไรก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็เป็นครูบรรจุ ตรงสเปคเลย แกพร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างนะครับ ค่าดองเท่าไหร่ ไม่อั้น สมบัติทุกอย่างที่มีพร้อมที่จะยกให้ทั้งหมด มาแล้วพ่อยอด พาพ่อยอดมารับจอบมารับจอบพ่อยอด พักกันไว้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ